เคยไหมครับ บางทีเราเนี่ยชอบทำอะไรไปโดยที่เราไม่รู้ตัว เช่นหยิบมือถือครับขึ้นมาเลื่อน เวลาอยู่ข้างนอก ทั้งที่เราไม่ได้ตั้งใจ หรือเดินเข้ามาในห้องครับแล้วลืมว่าเราจะทำอะไรนะ นี่แหละคือนิสัยที่สมองครับจัดการให้เราโดยอัตโนมัติ เพื่อประหยัดพลังงาน ในหนังสือ Thinking Fast and Slow ครับเขาแบ่งสมองของเราเป็น สอง ระบบครับ ระบบที่ หนึ่ง คือทำงานไว อัตโนมัติ คิดน้อย เช่น เดิน กิน หยิบมือถือครับ ระบบที่ สอง คิดช้า ใช้เหตุผล วิเคราะห์ เช่น การวางแผน หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ และระบบที่สองนี่แหละครับ มันใช้พลังมาก สมองเราเลยชอบใช้ระบบที่ หนึ่ง เป็นหลักครับ นิสัยนะครับก็คือระบบที่หนึ่งครับที่เราฝึกจนชิน สมองเลยใช้มันบ่อยครับเพราะมันง่ายกว่า ถ้าอยากเปลี่ยนนิสัยครับเราต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของวินัยครับ แต่มันคือการฝึกระบบหนึ่งครับใหม่ทั้งหมด จนมันกลายเป็นทางลัดแบบใหม่ครับให้สมองนั้นใช้ เริ่มจากเล็กๆก็พอครับแค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์